ค่ะนี่เลยค่ะถึงบิ๊กซีแล้ว
ภาษาไปหลังรถเลยครับ น้ำให้คันหลังนะครับ
ผู้คนก็เยอะตั้งแต่เช้าแล้วนะคะผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะที่ มีจิตศรัทธาต่อหลวงตานะคะออกมาถวายน้ำแล้วก็อยากให้ท่านเคาะ ศีรษะให้นะคะ
น้ำยกออกแล้วก็ขยับขยายทางได้เลยครับ ยกแล้วขยายทางได้เลยครับน้ำยกได้เลย น้ำยกได้เลยขยายทางได้เลย คันหลังเราจะมารับน้ำนะ ยังขยายได้เลยครับเดี๋ยวจะมีรถรับน้ำ
มีทั้งพนักงาน บิ๊กซีก็ออกมาด้วย
ขยายทางได้เลยครับทางแยกว่า บนสะพานครับบนสะพานเดี๋ยวคุณได้ไหมครับ
ผู้คนแน่นขนาดเลยเยอะมากๆเลย
บนสะพานลงมาบนสะพานบนสะพานไม่ได้ขายลงบนสะพาน สะพานขึ้นนะ
ค่ะนี่เลยค่ะผู้คนเยอะแยะเลย ค่ะวันนี้คาดนะคะว่าท่านอาจจะเดินได้ไม่ไกลนะคะเพราะว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาเยอะนะคะ ตลอดเส้นทางก็แน่นขนาดแบบนี้เลย คนที่กำลังเดินข้ามสะพานลอยต้องหยุดเลยนะคะ
ยกน้ำแล้วก็ช่วยขยับน้ำถอยหลังครับขยายทางหน่อยครับ รถใหญ่เข้ามา รถใหญ่มันจะมารับขยายทางเลย
สาธุสาธุกับผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านด้วยนะคะ
ยกน้ำขยายทางเลยครับขยายไปเลยแต่ทางที่ตรงนี้นะเดี๋ยวมีรถมารับน้ำ
ได้รับปัจจัยมาถวายปัจจัยนะคะ
บนสะพานมาได้แล้วบนสะพานลงมาเลย บนสะพานมาเลย เสร็จแล้วยกน้ำขยายทางนะฮะ ยกน้ำถอยหลังขยายทางเลยเดี๋ยวเราน้ำเนี่ยไปถอยหลัง ยกน้ำขยายทางได้เลยครับ